พาดูรถนะคะ เครื่อง 1,500 ซีซีที่เป็นรถแบบครอบครัวนั่งได้สบายๆ หลายท่านเลย คันนี้ค่ะเป็น MG ZSD นะคะ นี่มาดูกันนะคะ น้องเป็นรถสีดำเครื่อง 1,500 ซีซีปี 2018 นะคะ ด้านหลังของเขานะมีเซ็นเซอร์นะคะ ให้ถึง 3 ตำแหน่งเลย ให้ดูว่านะคะพื้นที่นะคะด้านหลังนะคะ ห้องสัมภาระของเขามีเยอะมากๆนะคะ มีแผ่นรองยาง MG ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะ two-tone นะคะ สีน้ำตาลดำแบบนี้ด้วยนะคะ มีพรมยางเข้ารูปปูไว้ด้านล่างแล้วนะคะ ถือว่าเจ้าของเดิมนะคะ รักและห่วงรถ MG ก็จะเป็นรถแบบว่า iSmart แบบนี้มาให้เลย ปรับลงนิดนึงนะคะ ก็จะมีการปรับแอร์นะคะ ได้ที่แบบจอตรงนี้ขึ้นจอแสดงผลตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ PS Auto บ้านสวนนะคะ วันนี้เราก็พาดูรถนะคะ เครื่อง 1,500 ซีซีที่เป็นรถแบบครอบครัวนั่งได้สบายๆ หลายท่านเลย คันนี้ค่ะเป็น MG ZSD นะคะ นี่มาดูกันนะคะ น้องเป็นรถสีดำเครื่อง 1,500 ซีซีปี 2018 นะคะ ที่ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 60,000 กว่าโลเท่านั้น มาดูกันค่ะ นี่ค่ะ กระจังหน้านะคะของเขาลายเส้นโครเมียมพร้อมโลโก้ MG ตรงกลางนะคะ แล้วก็ให้ดูว่าตรงกระจังหน้านะของเขาเป็นแบบโครเมียมรมดำมาให้ด้วย ไฟหน้านะคะมาพร้อมกับไฟ daylight นะคะ แล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์ ด้านล่างมาพร้อมกับไฟตัดหมอกขนาดใหญ่เลยนะทุกคน นี่ค่ะ ด้านข้างค่ะ มาดูกันที่ล้อนะคะ ได้ล้อเดิมศูนย์ MG พร้อมยางคุณภาพดี Maxxis นะคะ ใส่ไว้ให้แล้ว ด้านข้างกระจกนะคะ เป็นปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกแบบนี้มาให้ด้วยค่ะ มือจับนะคะเป็นโครเมียม ให้ดูว่ากรอบหน้าต่างก็เป็นลายเส้นโครเมียมมาให้ด้วย กันสาด MG ZS ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะคะ มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ คันนี้ก็เป็นรถนะคะที่ดีไซน์แบบว่าไซส์กำลังดีนะคะ เดินทางได้กันทั้งครอบครัวแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูว่าด้านหลังของเขานะมีเซ็นเซอร์นะคะ ให้ถึง 3 ตำแหน่งเลย เซ็นเซอร์เรียบไปกับผิวรถแบบนี้เลยนะคะ นี่ MG ZS iSmart แบบนี้มาให้ด้วย มาพร้อมกับกล้องหลังนะคะ 1 ตำแหน่งตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ดีไซน์มือจับของเขานะ จะเปิดแบบนี้ก็ได้นะคะ เปิดขึ้นไปแบบนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าเรานะคะจะปลดล็อกนะคะ นี่ค่ะ ล็อกรถก่อนนะคะ แบบนี้ นี่กดแช่นะคะ นี่ค่ะ ท้ายก็จะเปิด unlock มาให้นะคะ แล้วเราก็เปิดแบบนี้ได้เลย โอเคนะคะ เปิดขึ้นไปแบบนี้แล้วนะจ๊ะ ให้ดูว่านะคะ พื้นที่นะคะ ด้านหลังนะคะ ห้องสัมภาระของเขามีเยอะมากๆนะคะ มีแผ่นรองยาง MG ตรงรุ่นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ มีม่านกั้นโซนมาให้นะคะ มีตัวน็อตนะคะที่เดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ เม็ดอาร์คเดิมตะเข็บเดิมด้วยเช่นกันนะคะ พื้นที่ห้องสัมภาระนะคะกำลังดีเลยนะคะ เบาะสามารถพับราบไปได้ เพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระได้ด้วยนะจ๊ะ กุญแจก็มีมาให้ถึง 2 ดอกเลยทีเดียวค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะสำหรับภายในนะคะของที่นั่งผู้โดยสารกันบ้างนี่นะคะ ตอนนี้ล็อกอยู่นะ unlock ก่อนนี่ unlock ประตูก็จะปรับไฟฟ้าพับออกมาแบบนี้เลยนะคะ เริ่มจากแผงประตูเลยนะคะคันนี้แผงประตูก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลดำ two-tone แบบนี้มาให้ เบาะนะคะเป็นเบาะ two-tone นะคะ สีน้ำตาลดำแบบนี้ด้วยนะคะ ชุดเดียวกันลายเดียวกันแบบนี้เลยนะจ๊ะ มีพรมยางเข้ารูปปูไว้ด้านล่างแล้วนะคะ ถือว่าเจ้าของเดิมนะคะ รักและห่วงรถดูแลรถมาอย่างดีเลย โอเคนะคะ let's go เย่นะคะ ก็จะมีเสียงแบบว่าให้คุณ enjoy การเดินทางนะคะ MG ก็จะเป็นรถแบบว่า iSmart แบบนี้มาให้เลย alright นะคะ กุญแจ Smart Keyless 2 ดอกนะคะ มาขึ้นรถกันนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start ตรงนี้ได้เลย เย้นะคะ ปรับเสียงนิดนึง นี่ค่ะ สามารถปิดเสียงก่อนได้นะคะ ตอนนี้แรงลมนะคะ แรงได้ใจมาก ปรับลงนิดนึงนะคะ ก็จะมีการปรับแอร์นะคะ ได้ที่แบบจอตรงนี้ขึ้นจอแสดงผลตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ หน้าจอนะคะกว้างใหญ่มากเลยแหละ ไม่ได้ใหญ่แบบธรรมดานะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ สามารถแบบว่า ไปได้นะคะ ไปโฟลเดอร์วิดีโอบลูทูธได้หมดเลยนะคะ นี่นะคะพวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ รับสายวางสาย speaker ได้หมดเลย คอนโซลนะคะ เป็นคอนโซลที่แบบออกแบบดีไซน์มานะตามสไตล์ MG เลยนะคะ เป็นโทนสีเดียวกับเบาะรถนะคะ มี SRS คู่หน้ามาดูกล้องหลังกันบ้างนะคะ กล้องด้านหลังนะคะ คมชัดกำลังดีเลยนะทุกคนนะคะ ปรับแอร์ได้นะคะ ตรงนี้เลยช่องเสียบสาย USB ทุกอย่างมาให้ครบ ที่วางแก้วมาให้ครบ เก๊ใส่เหรียญใส่ของมาให้ครบนะคะ คันนี้ book service ติดรถนะคะ เป็นรถปี 2018 ที่ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 60,000กิโลเท่านั้นค่ะ คันนี้ราคาพิเศษกับเราได้นะคะที่ 419,000 บาท ผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาท คุณได้ขับ MG แบบว่า ZS แบบนี้เลยนะคะ นี่ไฟส่องสว่างเบอร์เริ่มเทิมเลย กดได้สองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ ม่านบังแดดสไลด์เปิดปิดดูกระจกได้ ฝากกันไว้ด้วยสำหรับคันนี้ค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง 999 บาท จบทุกอย่างบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านรถปี 18 ไมล์น้อยแบบนี้เลยค่ะ